ดงแล้ววันนี้ก็มา casting ร่วมงานกับ เอฟ โฟร์ ยังไงคะน้องยุ่น
ก็ทาง เอ็ม โฟร์ ติดต่อมาก็เลย อยากมาดู เพราะว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสที่เราก็ไม่ได้เล่นซีรีส์มาสักพักหนึ่งแล้วฮะ อยากมีผลงานให้แฟนคลับดูอะไรเงี้ย เพราะเขาก็เรียกร้องกันมาปีสองปีแล้วครับ
จริงๆได้เห็นพล็อตเรื่องนิยายทั้งสองเรื่องนี้มาก่อนไหมคะ
เห็นคร่าวๆ
ค่ะ
เห็นแบบว่าเปิด cast อะไรเงี้ยฮะ แต่พอดี เอ้ยเราก็สนใจเรื่องหนึ่งอยู่อะไรเงี้ย ก็เลยลองมา cast ดู
วันนี้เรามา cast เรื่องไหนนะคะอ๋อผู้จัดการส่วนตัว
ครับ
จริงๆเรื่องนี้มันค่อนข้างที่จะแบบมีฉาก love scene ที่แบบเยอะมาก
เยอะมาก ก็ผ่านมาเยอะแล้วเหมือนกัน
แต่จริงๆก็อยากก็อยากเล่นกลับมาหวนวงการซีรีส์วายอีกอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่ยังสนุกกับวงการนี้อยู่อะไรเงี้ยฮะ
ค่ะแต่จริงๆ เอฟ ซี ที่เขาตามเราจากซีรีส์วายเรื่องเก่าๆเขาก็ยังติดตามน้องยุ่นอยู่
ใช่ยังเรียกร้องอยู่ว่าเมื่อไหร่จะมีซีรีส์ให้ดูให้ชมสักทีอะไรเงี้ยครับ
แต่ว่าถ้าจะให้ยุ่นมาร่วมงานกับน้องต้นเหมือนเดิมก็คงจะต้องรอโอกาสจากผู้ใหญ่ถูกไหมคะ
ใช่ ต้องรอกันผู้ใหญ่เพื่อผู้ใหญ่อาจจะเจาะน้องต้นไป
ไม่แต่จริงๆตอนนี้หลายคนก็ยังพูดถึงความเป็นคู่ยุ่นต้นอยู่เหมือนเดิมนะ
<laughs> ใช่
แปลว่า เอฟ ซี ก็ยังแบบเฮ้ยก็ยังติดตามอะไรอย่างนี้อยู่
ยังยังอยู่ครับยังหนาแน่นอยู่เหมือนเดิม
จริงๆพอผ่านไปแบบอยากมีการแบบรวม
ถึงจนถึงทุกวันนี้
meeting อะไรกับ เอฟ ซี คนรักยุ่นต้นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากอยู่แล้วครับ แต่ว่าเวลาเราไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่อะไรเงี้ยอาจจะไม่ใช่เรื่องงานจะเป็นเรื่องส่วนตัวของน้องเขาเรื่องส่วนตัวของผมอะไรเงี้ยครับก็เลย
ค่ะ อะไรอย่างเรากับยุทธกับต้นเนี่ยได้โทรคุยอะไรบ้างไหมหรือว่าไง
ก็ยังคุยกันอยู่เรื่อยๆนะครับ แบบว่าคุยเรื่องงานเรื่องสิ่งที่ชอบเหมือนกันอะไรเงี้ย
ยังอัปเดตชีวิตกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ยังอยู่ยังอยู่ครับใช่
ค่ะอ่ะขออนุญาตเข้าเรื่องเลยเนาะ
ครับ
ล่าสุดเลยเนาะเมื่อช่วงต้นปีใช่ไหม
ครับ
ที่ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวคู่กับทนายเรื่องยกเลิกสัญญาตอนนี้เรื่องมันเป็นถึงไหนอะไรยังไงบ้างคะ
อ๋อใช่ ตอนนี้ก็ไปปรึกษาทางทนายเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กำลังรวบรวมเอกสารน่าจะเสร็จในอีกไม่กี่วันนี้ครับ
ค่ะ
แล้วก็น่าจะดำเนินแบบว่าคดีต่อเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะมันไม่ใช่แค่จบแค่นั้นหรอมันมีเรื่องราวต่ออะไรอย่างงี้
อีกนิดหน่อยครับมันเป็นเรื่องภายในครับใช่แบบว่าอยากเคลียร์ให้มันจบแล้วเราจะได้แบบแยกทางกันด้วยดีอะไรอย่างเงี้ยครับแบบจะได้ไม่มีอะไรติดค้างกันด้วย
ค่ะ แปลว่า ใช้ในเรื่องของความยุติธรรมในการตัดสินเรื่องราว
ใช่ครับ
อะไรอย่างนี้เขาได้มีโอกาสติดต่อเรามาบ้างไหมเพราะว่าตั้งแต่พอเราตั้งโต๊ะแถลงข่าวแล้วก็ทนายเขาก็พูดชัดเจนว่าในเรื่องการยุติสัญญาที่มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตั้งแต่ตอนนั้นก็ไม่ได้ติดต่อว่าไม่ได้ติดต่ออะไรมาเลยแต่ว่ายังแบบว่า <laughs> ทักมานิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้ตอบกลับเท่าไหร่อะไรเงี้ย
เรื่องราวเรื่องราวมันร้ายแรงขนาดไหนทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่สามารถที่จะกลับไปคุยกับผู้จัดการส่วนตัวได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมไม่รู้ว่าร้ายแรงสำหรับคนอื่นไหมแต่สำหรับผมผมว่าก็เหมือนเราทำงานมาแล้วเราก็ต้อง
ค่ะ
ได้สิ่งที่เราทำงานแล้วมันหายเหนื่อยอย่างเงี้ยแค่นั้นเองครับแต่ว่าเราแค่ไม่ได้เฉยอะไรเงี้ยเราก็
ค่ะ
ขี้เกียจมีปัญหาไม่อยากมีปัญหาในอนาคตบ้างดีกว่าก็เลยเอออาจจะต้องแยกทางกันเดินอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่อย่างนี้พอหลังจากที่เราเอาทนายมาตั้งโต๊ะแปลว่าสัญญาก็ยุติตรงนั้นเลย
ใช่ครับ
ยุติตามสัญญาโดยกฎหมาย
ใช่ครับ
โดยที่เราไม่ได้ผิดสัญญาหรอกแต่ทางผู้จัดการผิดสัญญากับเราเองมากกว่า
ทนายว่าอย่างนั้น <chuckles> ทนายเขาว่าอย่างนั้นใช่ครับ
ถูกไหมคะ อย่างนี้ต่อไปเวลาที่เราทำงานในวงการบันเทิงนี่ค่ะ เราก็ต้องดูในเรื่องของผู้จัดการส่วนตัวมากขึ้นกว่าเดิมไหมอะไรเงี้ย
ก็ด้วยครับเพราะว่า เหมือนก็เป็นสิ่งที่เราไม่อยากเสียผลประโยชน์เนาะแบบทำงานมาเราก็ต้องได้รับผลประโยชน์เต็มที่แบบทั้งเราแล้วก็ทั้งเขาอะไรอย่างเงี้ย แบบอยู่กันแบบสบายใจน่าจะดีกันดีกว่า
ขออนุญาตถามดีกว่าหรือว่าตอบได้หรือเปล่าในเรื่องของจำนวนว่ามันกี่หลักอะไรเงี้ย เยอะไหมอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าต้องพูดในชั้นศาลดีกว่า
สั้นสารดีกว่า <chuckles>
ก็คือเป็นเรื่อง
มาหกหลักอะไรเงี้ย
โอ้ แต่ที่เราส่วนตัวไม่การแบบไม่มีการทวงส่วนตัว มีการทวงส่วนตัวไหมอะไรเงี้ย
มีครับ <chuckles>
แล้วก็เราได้ไหมคะ
มีแล้ว ก็ไม่ได้เหมือนเขาก็ให้คุยกับทนายเขาอะไรเงี้ยเราก็เออคงเข้าใจแล้วว่าแบบอาจจะเป็น ต้องเป็นผู้ใหญ่คุยกันถึงจะเข้าใจมากกว่าเราอาจจะยังเด็กแล้วแบบเราอาจจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยให้ให้ทนายคุยกันเองดีกว่า
แปลว่าตอนนี้ก็เหมือนกับไม่คุยแล้วส่วนตัวคือตัวเราไม่คุยเองแล้ว เราก็ให้ทางผู้ใหญ่หรือว่าทางทนายเราคุยแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับมันจะได้ ตรง ตรงหลักมากกว่าว่าเขาจะพูดถึงอะไรสื่อถึงอะไรแล้วแบบความต้องการเราต้องการอะไรเขาจะได้ตอบมาถูกมากกว่าแต่ว่าไม่งั้นมันจะเด็กๆคุยกันผมอาจจะเด็กอยู่เลยคุยไม่รู้เรื่องหรือเปล่าอะไรเงี้ย
แต่ว่าตอนนี้ถึงทางผู้ใหญ่ทนายก็รวบรวมเอกสารหลักฐานหมดแล้ว
ใช่หมดแล้วครับเรียบร้อย
คิดว่าจะยอมความได้ก็ต่อเมื่อเขา เคลียร์ให้เราหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ใช่เราทำงานมาแล้วอ่ะเราก็อยากได้ค่าตอบแทนแบบค่าเหนื่อยแค่นั้นเองอะไรเงี้ยเขาจะหักอะไรไปแบบตามของเขาก็ได้เลยอะไรแค่นั้นเอง
คือเคลียร์จบก็คือจบ
ใช่แค่จบก็จบครับ
แต่ว่าถ้ายังไม่เคลียร์ก็ยังไม่จบ
<laughs> ก็อยากให้จบจบกันแบบว่าเราก็แฟร์ๆทั้งคู่อะไรเงี้ย
อยากจะฝากอะไรบอกเขาทางสื่อหน่อยไหมคะ
ไม่มี
เอาเงินมาคืน
<laughs> แบบว่าก็จบกันได้ดีดีกว่าครับ
ค่ะอ่ะอย่างมันอย่างอย่างอย่างใน ปีนี้อะค่ะ นอกจากซีรีส์ที่มาแคสจะเห็นผลงานยุ่นอะไรไหมคะวันนี้
จริงๆตอนนี้คุยงานไปเยอะมากเลยเมื่อกี้ก็ คุยงานภาพยนตร์ไว้เลยก็วิ่งรีบวิ่งมานี่เลยแต่ก็ต้องรอสรุปอีกทีนึงอะไรเงี้ยผมว่าก็น่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้อะไรเงี้ยครับ
อยากจะบอกอะไร เอฟ ซี ที่อยู่ต่างชาติหน่อยไหมคะที่เขายังคิดถึงคู่เราอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นภาษาไทย
<laughs>
ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาตลอดนะครับ เอฟ ซี ต่างชาติถ้าช่วงนี้ก็ไปแฟนมีตต่างประเทศบ่อยเลยเหมือนกันนะแบบว่าถ้า ครั้งหน้าไปประเทศไหนก็อย่าลืมมาหาผมด้วยนะครับคิดถึงทุกคนเลยครับ
โอเคค่ะ